โอ้ยอยู่ในอุโมงค์แล้ว โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงโฮจิมินห์หรือว่า saigon เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นเมืองใหญ่อยู่ทางเวียดนามใต้นั่นเองนะ ตอนนี้เนี่ยเป็นบรรยากาศยามเย็นประมาณ5 โมงเย็นละตรงนี้นะครับ5 โมงเย็นแล้ว เราก็มาเดินดู อะไรเรื่อยเปื่อยเพราะว่าโรงแรมเราเนี่ยค่อนข้างอยู่ใจกลางเมือง แล้วก็อยู่ใกล้สถานที่สำคัญสำคัญนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นแถวแถว โอเปร่าเฮาส์นะครับ แล้วก็โฮจิมินห์ซิตี้ฮอลล์กันนะครับ เราก็ถึงเดินมาถึงโอเปร่าเฮาส์แล้วนะครับ นี่ดู
สวยงาม
อายุอานามก็ราวๆ130 กว่าปีแล้วนะครับ แล้วก็แน่นอนก็ต้องมีการทาสีใหม่ปรับปรุงใหม่ เรื่อยไปนะครับ แต่ว่าด้วยภาพรวมแล้วเนี่ยที่นี่ก็คือ เขาเรียกว่าเป็นวัตถุดิบเก่าแก่ดั้งเดิมจากฝรั่งเศสเลยนะครับ ตอนนี้นะอยู่ที่โฮจิมินห์ซิตี้ฮอลล์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นช่วงกลางวันก็ผู้คนก็ตอนนี้ ก็วันนี้วันหยุดนะครับวันอาทิตย์ผู้คนก็ มาเดินเล่นกัน มีทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวเวียดนามเองที่มานะครับ อันนี้เพื่อนไนท์นะครับ ก็กำลังจะ พอกลับบ้านอยู่นะครับ หาญาติที่บ้าน ด้านหลังก็เป็นอนุสาวรีย์ของโฮจิมินห์เนี่ยข้างหลังเราก็เป็นศาลาว่าการนะครับ หรือว่าโฮจิมินห์ซิตี้ฮอลล์นั่นเองครับ ตอนนี้เราอยู่บนรถของ Uber นะครับ ซึ่งพูดให้เขานิดนึง แต่ว่าเขาไม่ได้สปอนเซอร์อะไรเรา <laughs> นะครับ เราจ่ายเงินเองนะครับแต่ว่าใครจะมาโฮจิมินห์นะครับ ก็สะดวกสบายนะครับว่า Uber นี่ค่อนข้างจะไม่แพง
คาดเข็มขัดด้วยค่ะทุกประเทศ
เนาะ โอเคเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไปไหนครับ พี่ดิงครับ
อัมสเตอร์ดัมโบสถ์
นอตเทอร์ดัม
นอสเตอร์ดัมไปอัมสเตอร์ดัมไหน
<laughs> เป็นนอตเทอร์ดัมนะครับก็เป็นโบสถ์ที่ สร้างโดยชาวฝรั่งเศสนะครับอายุก็100กว่าปีแล้วก็เป็นอีกสัญลักษณ์หนึ่งที่สำคัญของเมืองโฮจิมินห์นะครับ ก็เป็นที่เพิ่งบ่งบอกว่าถึงการยุคในของการล่าอาณานิคมนั่นเองนะครับ การมาของศาสนาคริสต์นั่นเองนะครับ แล้วก็ โบสถ์นอตเทอร์ดัมเนี่ยได้ชื่อนะครับ ได้ชื่อจากรัฐวาติกันตั้งให้ชื่อนะ ไม่ใช่ธรรมดานะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันแล้วก็ตรงข้าม โบสถ์นอตเทอร์ดัมเนี่ยก็จะมีไปรษณีย์กลางไปรษณีย์กลางนี่ก็จะโอ้โหหรูหราสวยงามนะครับ ออกแบบโดยคนเดียวกับออกแบบหอไอเฟลของฝรั่งเศสเลยทีเดียวนะครับ พี่ดิ้งตื่นเต้นเปล่า
ตื่นเต้นจะไปส่งโปสการ์ดกลับบ้าน
ถึงแล้วครับโบสถ์นอสตราดัมนะครับโหอากาศแบบว่า
เด
เปรี้ยงปร้าง เปรี้ยงปร้างมาก นี่ด้านหลังนะก็เป็นหอคอยสูง 40 เมตรนะครับส่วนด้านบนที่เป็นหอระฆังเนี่ยอันนี้สร้างเพิ่มทีหลังอีกทีนึงนะครับแล้วก็ อิฐข้างหลังสีแดงเนี่ยเป็น original เลยนะครับมาจากฝรั่งเศสนะครับก็ไม่ได้ฉาบปูนหรืออะไรยังไงก็ยังเป็นเปลือยอย่างนี้แล้วก็สีก็ยังเป็นคงสภาพแบบนี้มา100 กว่าปีแล้วครับ แล้วสิ่งที่เราจะเห็น เยอะๆนะครับเยอะมากมากก็คือ พรีเวดดิ้งนะครับมองไปก็มีแต่พรีเวดดิ้ง พรีเวดดิ้งเยอะมากอันนี้เขาเดินแบบช็อตเดินข้ามถนน
โอ้ยเดี๋ยวลง
เรามาวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับซึ่งวันอาทิตย์เนี่ยก็แน่นอนว่าคนที่เป็นศาสนาคริสต์ก็ต้องมา เรียกสวดมนต์นะครับ
ที่นี่น่าจะมีคริสเตียนเยอะมาก
ครับทำนองนั้น
คนเยอะมาก
ก็โชคดีว่าได้เห็นข้างในได้เห็น กระจกสีเพราะว่าตอนที่สร้างเลยเนี่ยครั้งแรกที่สร้างที่เนี่ยไม่ได้มีกระจกสีแล้วเขามา
อืม
ต่อเติมในยุคกลางๆละอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแล้วก็หลังจากที่เนี่ยเราจะไปก็คือไปรษณีย์กลางนี่อยู่ตรงนี้
ใช่ โอ้ย
ซึ่งมันว้าวมากเพราะว่าโดยการดีไซน์ทั้งข้างนอกและข้างในเนี่ยออกแบบโดยคนที่ออกแบบเดียวกันกับหอไอเฟลฝรั่งเศส
สวยงามตะการตามาก
ต้องไปดู
เหมือนเราเดินอยู่ที่ฝรั่งเศสเลย
เนาะทำนองนั้นซึ่งถ้าใครต้องถ่ายพรีเวดดิ้งนะไม่ต้องมายุโรป
ใช่จริงๆแล้วมาที่นี่เพราะโฮจิมินห์ที่เราผ่านมาเนี่ยมีพรีเวดดิ้งประมาณเกือบ7-8คู่แล้วอะที่ถ่ายที่นี่ที่โบสถ์
คุณมาโฮจิมินห์ เยอะ เยอะมากนี่ก็อีกคู่หนึ่ง
เราเดินไปเราจะได้เห็นไปเรื่อย
อันนี้ก็อีกคู่หนึ่งพรีเวดดิ้ง
ๆน่ารักมากไปดู
เราอยู่ที่หน้าไปรษณีย์กลางของ ประเทศเวียดนามแล้วนะครับที่นี่ก็ถือว่าเป็นไปรษณีย์ที่ใหญ่ที่สุดและสวยที่สุดของประเทศนี้ สร้างโดยคน เดียวกับสร้างหอไอเฟลฝรั่งเศส เลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวข้างนอกถือว่าโออาหรูหราตกแต่งด้วยสไตล์แน่นอนฝรั่งเศสนะครับมีสไตล์แบบปูนปั้นนะครับแล้วก็นางก็คือยิ้มได้อิ่มอกอิ่มใจที่ได้มา นางรู้สึกดีมากนะครับที่อยากจะเข้าไปข้างในโอเคเราไปข้างในกันดีกว่าครับ โอ้ยต้องได้ช็อตนี้นะ ห้องโถงใหญ่กลางตรงนี้นะครับด้านหลังของเราตรงกลางเนี่ยก็คือภาพของโฮจิมินห์นั่นเองนะครับส่วนทางด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นแผนที่อินโดจีน ส่วนด้านนั้นก็เป็นแผนที่ของ เวียดนามนะครับในอดีตแล้วก็ทั้งสองฝั่งเนี่ยฝั่งนี้ฝั่งนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นโทรศัพท์ทางไกลนะครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ATM แล้วก็ตรงลานตรงนี้เนี่ยก็จะมีส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับถ้าคุณเดินเข้ามาด้านในสุดนะครับของไปรษณีย์กลางแห่งนี้เนี่ยคุณจะพบกับภาพวาดนะครับสีน้ำของลุงโฮนะครับหรือโฮจิมินห์นั่นเองครับนี่ถือว่าสวยงามมากๆนะครับแล้วก็ด้วยสถาปัตยกรรมถ้าคุณมองนะครับนี่ ด้วยสถาปัตยกรรมนะครับสไตล์ฝรั่งเศสแบบนี้ออกแบบคนเดียวกับหอไอเฟลเมืองที่ฝรั่งเศสนะครับสวยงาม จริงๆครับนี่ก็อายุอานามก็กว่า130 ปีละ สวยงามมากๆครับ ส่งกลับไทยกี่บาทครับเนี่ย
11,000 ดองค่ะ
ก็ประมาณ
ก็น่าประมาณ 17-18 บาท
17-18 บาท วันที่เขายังทำงานเลยครับไปรษณีย์
ใช่วันที่เขาได้ทำงานแปลกมาก เพราะว่าวันไทยอ่ะทำแค่วันเสาร์ครึ่งวัน
อ่า
ส่งไปให้พี่เดย์นะคะ พี่เดย์ชอบไปรษณีย์มาก ก็เลยส่งไปบอกเล่าเรื่องราว
เป็นรูปอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นรูป
อ๋อเป็น ลุงโฮ
ลุงโฮค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของเวียดนาม
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่โฮจิมินห์ซิตี้มิวเซียมนะครับหรือที่นี่เนี่ยก็คือ ในอดีตเนี่ยเคยเป็น ที่ทำการโคชินจีนนะครับหรือว่าสภาผู้แทนจักรพรรดินั่นเองนะครับโดยออกแบบและสร้างโดยฝรั่งเศส เช่นเคย ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินขึ้นไปชั้น 2 นะครับของโฮจิมินห์ซิตี้มิวเซียมนะครับที่นี่ก็ เป็นที่จัดแสดงนะครับความเป็นมาของเมืองนี้นะครับน่าจะเป็นยุคต่างๆแล้วก็มีการจัดแสดงสิ่งของ ประวัติเรื่องราวนะครับของเมืองนี้นั่นเองครับ ตอนนี้เราก็อยู่ห้องโถงกลาง ของชั้น 2นี่ เรามาต่อกันที่พิพิธภัณฑ์สงครามนะครับ ก็ค่าเข้า 15,000 ดองหรือประมาณ 16 บาทประมาณนี้นะครับ เข้ามาบริเวณนี้เนี่ยก็จะเห็นนี่เลย เครื่องบินรถถังของ ทหารสหรัฐอเมริกานะครับ ครั้งสงครามเวียดนามนะครับ แล้วก็ภายในอาคารแห่งนี้เนี่ยก็จะรวม เขาเรียกว่าเครื่องมือการรบเรื่องราวต่างๆของชาวเวียดนามในเหตุการณ์สงครามเวียดนามนะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตเนี่ย ชาวต่างชาติจะเยอะมากๆนะครับ โดยเฉพาะถ้าคนที่อินสุดๆเนี่ยก็แน่นอนน่าจะเป็นชาวอเมริกานะครับ เพราะว่า ญาติๆของเขาเนี่ยเคยผ่านสงครามนี้
พิพิธภัณฑ์สงครามเคยเป็นสำนักงานของกองทัพสหรัฐอเมริกัน หลังจากที่เวียดนามรวมชาติได้สำเร็จในเดือนเมษายน ค.ศ. 1975 สถานที่แห่งนี้ได้จัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับทหารอเมริกันและอาชญากรรมตัวแทน ในปัจจุบันเมื่อคุณเข้ามาในพิพิธภัณฑ์สงคราม จะเห็นอาวุธยุทโธปกรณ์ที่จัดแสดงไว้ด้านหน้าอาคาร เช่น เครื่องบิน เฮลิคอปเตอร์ รถถัง และลูกระเบิดที่ถูกใช้เมื่อครั้งสงคราม ภายในอาคารจัดแสดงภาพถ่ายมากมายที่ถ่ายทอดถึงความเจ็บปวดของชาวเวียดนามในยุคสงครามได้เป็นอย่างดี ถ้าคุณมาเยือนนครโฮจิมินห์เป็นครั้งแรก ควรมาพิพิธภัณฑ์สงครามสักครั้ง เป็นแหล่งการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ที่ควรค่าแก่การศึกษาครับ
เรามาต่อกันที่ โฮจิมินห์ Fine Art Museum นะครับ ที่นี่ก็จะมี ศิลปะ อยู่ข้างในนี้นะครับ แต่ว่าที่โดดเด่นเป็นอาคารแนว colonial แบบนี้นะครับ หลังใหญ่ หลายหลังเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีศิลปะอยู่ข้างในนี้แล้วเราก็จะไป เดินดูข้างในกันนะครับเพื่อนๆนี่ตัว คนละแค่10,000 ดองเองประมาณ15 บาทเอง นะครับตอนนี้เราก็ เดินชม แกลเลอรี่เรียบร้อยมันก็จะเป็นลักษณะเป็น modern ด้วยมีความเก่าด้วยแต่ว่าที่มันสวยก็คือโอเคบางคนอาจจะไม่อินเรื่องของศิลปะแต่ไม่เป็นไรก็ลองแวะมาถ่ายรูปเล่นนะครับตามมุมตึกต่างๆก็ถือว่าคุณอาจจะได้รูปที่คุ้มค่าคุณพุดดิ้งได้รูปไปเยอะไหมครับ
นิดหน่อย
โลเปิดแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่
ทำเนียบรัฐบาล
มันคือทำเนียบอดีตประธานาธิบดีของเวียดนามใต้นะครับแล้วที่เนี่ยก็คือเหมือนเป็นศูนย์บัญชาการของฝรั่งเศสตอนที่ยึดครองด้วย
อ๋อ อ่า
ทำนองนั้นนะครับก็ที่เนี่ยเคยโดนระเบิดครั้งหนึ่งละแล้วก็เขาก็ซ่อมแซมใหม่ขึ้นมาสร้างจากของเก่าแล้วก็เวลานี้เนี่ยก็เย็นๆแล้วเขาก็ใกล้ปิดแล้วเราจะมาดูมาเขาเรียกว่าอะไรกัน
มาโชว์ชุด
โชว์ชุดวัดทิปส้ม เขาเรียกคอนเซ็ปต์ว่าอะไรนะ ไม่หมดอะไรนะ
เอามาต้องใส่ให้หมด
ทำนองนั้นเลยโอเคเดี๋ยวเราค่อยดูกัน
ลุกปุ๊บ
ทำเนียบของอดีตประธานาธิบดีเวียดนามใต้ หรือทำเนียบอิสรภาพนั้น ได้ชื่อนี้มาเพราะว่าในปีค.ศ. 1975 สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของสงครามเวียดนาม เมื่อกองกำลังคอมมิวนิสต์ได้เคลื่อนขบวนรถถังเข้าชนประตูเหล็กของทำเนียบ และโค่นรัฐบาลเวียดนามใต้ ถือว่าเป็นการสิ้นสุดสงครามเวียดนามอย่างสมบูรณ์ โดยทุกวันนี้ทำเนียบได้ถูกเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ และของทุกสิ่งทุกอย่างยังคงสภาพไว้เหมือนเดิมครับ
อย่างห้องนี้เนี่ยก็เป็นห้องประชุมนะครับห้องประชุม เป็นห้องประชุม สีเหลืองสวยงาม เดี๋ยวเราไปดูห้องอื่น เราก็อยู่ตรงโต๊ะทำงานของท่านอดีตประธานาธิบดี นะครับนี่ตรงนี้ ข้างล่างตรงนี้นะครับเป็นห้องฉายหนังแล้วนี่คือเครื่องฉายหนังอยู่นี่เอง เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ insider มาก ตอนนี้นะครับเราอยู่กลางตลาดบันชันนะครับ ซึ่งก็เต็มไปด้วย ของฝากของ local มากมายนะครับ ก็อารมณ์เหมือนแบบกาดหลวงเชียงใหม่อะไรประมาณนี้ก็มีทั้ง เสื้อผ้าแบบ ของก๊อปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ พวกกาแฟนะครับ ของฝากต่างๆ ก็ถ้าใครคิดอะไรไม่ออกก็มาเดินเล่นแถวนี้ก็น่าจะโอเคครับ
แล้วใบใหญ่ใบหนึ่งได้ไหม
ลดอีก
เป็น170,000
อ๋อ small five
Five big
and big one
อ่า No 170,000 It's 170,000 I say yes now.
นะ ไม่ได้เลือกร้านไหนเลยนะ
อ่ะ For me.
ได้
อ่าน่ารัก
สมัยสมัยไหมครับดา
Smile smile เย้น่ารัก
นายกลับมาตรงบริเวณโบสถ์นอสตรดัมอีกครั้งนะครับ ก็ บริเวณตรงนี้เนี่ยขนาดวันนี้นะครับคืนวันอาทิตย์ชาวเวียดนาม ก็ยังไม่กลับบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 4-5 ทุ่มแล้วเนี่ยก็ยัง เต็มลานนี้อยู่เลยนะครับ ดูรอบๆ คือเป็นการนั่งคุยกัน สังสรรค์กัน แล้วก็มีคล้ายปิกนิกกันนิดหน่อย ก็หลังจากที่ถามชาวเวียดนามนะครับว่าทำไม กลางคืนแบบนี้คนถึง มานั่งหรือว่ามาคุยกันหรืออะไรกันนะครับ ก็ได้คำตอบว่าทุกๆวันนะครับ ตอนหลังจาก4 ทุ่มแล้วเนี่ยพวกเขาก็จะมารวมตัวกันแบบนี้นะครับ แล้วก็กินข้าวพูดคุยกันหนุ่มสาวมาจีบกันทำนองนั้นที่ บริเวณหน้าโบสถ์นอตรดัมนั่นเองนะครับ ก็ แปลกเลยนะไม่หลับไม่นอนกันนะมาจีบกันหรือมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าใครมา เวียดนามหรือโฮจิมินห์นะครับ ก็ลองมานั่งเล่นแถวนี้ดูนะครับ หลัง4 ทุ่มนะครับ
จากประวัติศาสตร์ในยุคเดียวกันในแถบอินโดจีน เมืองโฮจิมินห์ในปัจจุบันถือว่าเหลือร่องรอยสถาปัตยกรรมแบบยุโรปที่สร้างโดยฝรั่งเศสไว้มากมาย ถ้าเทียบกับกัมพูชาที่ตึกอาคารยุโรปถูกทำลายในยุคเขมรแดง หรือประเทศลาวที่ไม่ค่อยมีตึกอาคารสไตล์ยุโรปเท่าไหร่นัก เมือง saigon ถือว่าเป็นเมืองศูนย์กลางบริหารงานของฝรั่งเศส ถึงแม้ว่าสงครามและเรื่องราวต่างๆได้ผ่านพ้นไปแล้ว เมืองโฮจิมินห์ถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญทางภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อยู่ในเส้นทางการท่องเที่ยวระหว่างประเทศไทย เมืองเสียมเรียบ เมืองพนมเปญ ประเทศกัมพูชา และมุ่งสู่เมืองโฮจิมินห์ ประเทศเวียดนาม นอกจากนี้นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางไปท่องเที่ยวเมืองอื่นๆของเวียดนามได้ไม่ยากครับ หวังว่าคลิปท่องเที่ยวนครโฮจิมินห์ที่ทุกคนได้ดูจบนี้ จะเป็นประโยชน์ในการท่องเที่ยวอย่างมากนะครับ และอย่าลืมติดตามกันทุกช่องทางทั้ง Facebook Instagram และ Twitter ขอบคุณครับ